นู่นนะครับ ที่ไปมาเมื่อวาน นั่นนะฮะ องค์พระใหญ่นะครับ อยู่บนยอดเขาเต่านะฮะ อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำเขาเต่านะครับ อ่างเก็บน้ำเขาเต่านะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้คล้ายๆพระราชวังบางปะอินเลยเนาะ มีมีปราสาทอยู่กลางน้ำด้วย นะฮะ เก็บน้ำเขาเต่าใช่ไหม สวยไหม
สวย แต่มันมีปลาด้วย ใช่ไหม
อ่ะตอนนี้เรากำลังจะเดินไปไหนกัน
ไปดิถ้ำค้างคาวที่โหดที่สุดบนโลกใบนี้
ถ้ำเขาเต่านะครับ
อัน อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ก็เป็นเป็นเรือประมง เรือประมงเล็ก
ทะเลเหรอคะ
ใช่ มันเป็นปากออกทะเลลูก เป็นอ่าว
แต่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 ติก็รู้อยู่แล้วว่าอันนี้คือน้ำทะเลค่ะ
เขาทำมาให้เขาเก็บเรือไงเขาเรือเข้ามาเก็บในนี้
เขา เขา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 ขุดใช่ไหม
อ่า
จากจากน้ำน้ำน้ำทะเลมันมันมันก็ซัด ซัดมาจนมาถึงตรงนี้
ยังไงนะ อ๋อ น้ำทะเลมันซัดมา
ซัดมาตรงหลุมอ่ะ
อ่า
แล้วมันก็ค่อยๆไหลไป
อ่า อ่า เนี่ยครับ วัดถ้ำเขาเต่านะฮะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันนะครับ อยู่ติดทะเลเลยนะฮะ ที่เราเห็นเมื่อเช้านะครับ ที่หาดทรายนะฮะ นี่เราเข้ามาแล้ว อ่า นี่เรามาอยู่ที่วัดถ้ำเขาเต่าแล้วนะฮะ นี่กำลังจะเดินเข้าไป
ไม่มีบ้านเลยอ่ะ
เขาเรียกเป็นกุฏิลูก เป็นที่พักของ ของพระ ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นนะครับ องค์แม่
โอ๊ยกลัว
องค์แม่โพธิสัตว์ ขึ้นไปข้างบน
ตกเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นถ้ำจริงนะ เนี่ยตรงนี้โอ้
ที่หัวหิน
สวย
สวยไหม
ขึ้นไปอีกได้ได้นะนั่นน่ะ
สวยไหม
พ่อกางเต็นท์ตรงตรงภูเขาก็ได้
อ่า
นะ
นี่นะครับ ทางขึ้นมา
เหนื่อยมากเลยนะขึ้นมาตั้งนานเนี่ย
ตามขึ้นมา องค์พระใหญ่นะฮะ ถ้าเราอยากมาไหว้ท่านเราก็ต้องเดินขึ้นมาอย่างนี้นะครับ
พ่อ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 
ไม่มีรถนะฮะ ไม่มีรถให้ขึ้น ตรงมันขึ้นได้หลายทางนะฮะ
ทำไม น่าจะเชื่อพ่อจริงๆนะเนี่ย
มีทางขึ้นได้หลายทาง เราก็ไม่รู้ว่า เนื่องจากไม่เคยมาก็ไม่รู้ว่าทางไหนใกล้สุด นี่นะฮะ นี่ก็มีทางมา
ถึงท้ายยัง
ทางนี้ก็มาได้นะฮะ
แล้วก็ลงนี้ก็ได้เนาะ
อ่า
ใช่ไหม โหสูง
ดูที่มีมีพันไม้อะไรบ้าง มีต้นไม้ต้นอะไร นี่ครับ เดี๋ยวก็จะถึงแล้ว
มีแต่ต้น เสียเวลาขึ้น จะได้เป็นน้ำ
นี่นะฮะ
องค์องค์
องค์พระใหญ่นะครับในเราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะฮะ
อง องค์นี้ไงที่ ที่ที่ที่เราเห็นที่โรงแรม เหนื่อยมาก เข้าไปหลบเออไม่ใช่อะไรว่าแล้วนะ
นี่นะฮะนี่ก็น่าจะเป็นจุดสูงสุดเลยนะครับของวัด
เราไม่มีน้ำใช่ไหม
นี่มาดูวิว
ดูวิ
แม่
นี่นะฮะ
อาติมีทางแก้อยู่นะมันคือ
โอ้ย เรายังมีบุญอยู่ลูก
เดี๋ยวมานั่งพักกันก่อนนะฮะขึ้นเดินขึ้นผิดทาง
เรายังมีบุญกันอยู่
อาอาติจะบอกอะไร
นี่นะครับเป็นองค์พระใหญ่นะฮะ
อาติเห็นไหม
องค์พระใหญ่บน วัดเขาเต่านะฮะ บนยอดเลยนะฮะบนยอดเขาเต่า
ตรงนี้ไงที่เราเห็นนะแม่
นะครับ นี่เป็นองค์พระใหญ่นะฮะ
ตอนแรก
อันนี้ดูนะฮะ เหมือนกัน ของชายหาดหัวหินเขาเต่า
ตรงนั้นไงที่เรา โอ้โหองค์ใหญ่มาก เราไปดูหมุนขอบเขาคอของพระใหญ่เนี่ย
นี่เป็นทางลงอีกทางหนึ่งนะครับ
ต้นไม้ก็ตามใบไม้ก็ตาม
แต่ทางนี้ลงจะเรียบนิดนึง
ไม่เอาไม่เอา
เมื่อกี้เราขึ้นไปทางที่เป็นทางป่า ได้ธรรมชาติ
นี่เรามาเจอดึงดึงดึง
อ่าอ่าเดี๋ยวเราจะปล่อยนกกันนะ
ดึงเลยลูกไม่ต้องกลัวหรอกมันจะกลัวมือเราเอ้ยดึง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  ดึงอยู่รอดปลอดภัยจนสิ้นอายุขัยไป
ไป ไปแล้วไปแล้ว บินไปแล้
ปล่อยอีกนะ
ว
มาแล้วเหรอ
ไปเรียบร้อยแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว
ทำบุญพอประมาณ
พอแล้ว
ทำบุญให้ต่อเนื่องนะทำเรื่อยๆใช่ใช่
แต่แต่ แต่ แต่แต่แต่ทำบุญพอ แต่แต่แต่ทำบุญต่อเนื่องต่อ